สวัสดีครับ พี่เพชร หนึ่งแปดห้า จากเพจ หนึ่งแปดห้า GaRaGe และ YouTube Channel หนึ่งแปดห้า GaRaGe กลับมาพบเพื่อนๆอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวดีๆให้เพื่อนๆรับฟังในเรื่อง ห้า ข้อใช้รถ RETRO ยังไงให้ happy นะครับ เพื่อนๆก็คงจะ มีประสบการณ์กันว่า เฮ้ย ฉันซื้อรถแบบอายุ ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้ว อยากจะทำเป็นรถ RETRO เอาไว้ขับสักคันหนึ่งให้มันดูขับเท่ๆ ดีกว่าไอ้ขับรถใหม่ป้ายแดงรถตลาดซึ่งมันมีเกลื่อนกลาดใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มันมีอยู่ว่าเฮ้ยเวลาเราซื้อรถแบบพวกนี้พวกมารถพวกนี้มาเนี่ย มันจะเป็นการเอาเงินไปโยนทิ้งน้ำหรือเปล่า ขับได้วันหนึ่งซ่อมอีกสามวัน อ่าอยู่บ้านสองวันนอนอู่สองอาทิตย์อย่างนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะมีห้าข้อนะครับ ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆทำความเข้าใจและยอมรับกับห้าข้อนี้ได้เนี่ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการใช้รถ RETRO ของเพื่อนๆมากกว่าเดิมนะครับ ข้อหนึ่งเพื่อนๆต้องเข้าใจว่ามันคือรถที่มีอายุเยอะมากแล้วนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยมันต่างจากปัจจุบันมาก การที่เราอยากจะได้มันมาครอบครองอยากได้มันมาขับเนี่ย เราควรจะคาดหวังกับมันว่าเราอยากได้ในแบบที่มันเคยเป็นนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้ ในสิ่งที่มันไม่เคยเป็น อยากได้อะไรที่มันเหมือนรถปัจจุบันในคราบรถเก่านะครับไอ้อย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆไปคิดจะทำให้เป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่มีทางจบอะครับ คือมันก็จะต้องนู่นนี่นั่น เละเทะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เหมือนกับออกทะเลอะแล้วก็เสียเงินเสียทอง คนทำให้ก็ทำให้ไม่จบ ไม่ตรงความต้องการ ไม่ตรงใจ ไม่ถูกใจ เอาของอะไรมาก็ คือมันไม่ได้อะก็คือเทคโนโลยีเนี่ย คือมันเปลี่ยนไปเยอะมากในช่วง ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพราะนั้นถ้าเพื่อนรับได้ว่าเฮ้ยเราต้องการเนี่ย ในสิ่งที่มันเคยเป็นนะ เราต้องการแบบมันเก่าๆ แบบว่าเทคโนโลยียุคนั้น แล้วก็พอใช้ได้ในยุคนี้นะครับ อันเนี้ยก็คือจะมีความสุขกับมันนะครับ ก็เลยมาถึงข้อสองนะครับว่า เราก็อย่าพยายามเนี่ยคิดจะเอาเครื่องหรืออุปกรณ์หรือ option ของรถปัจจุบันเนี่ยมายัดใส่เข้าไปเนาะ เนี่ยอย่างบางทีเฮ้ยเราคิดว่าเนี่ยรถฉันได้มาเนี่ยรุ่นเมื่อสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว แต่อยากจะเอาเครื่องรถปัจจุบันมาใส่ได้ไหม มันก็มีบางคนที่ทำให้ได้นะครับ แต่ว่าถามว่าทำแล้วมันสมบูรณ์ไหมผมบอกเลยว่าไม่สมบูรณ์ มันไม่ใช่แบบทำแบบยาวบั่นสั้นต่อกันได้นะครับ เทคโนโลยีของปัจจุบันเนี่ย มันจะซับซ้อนนะ แล้วมันก็ มีการใช้เซ็นเซอร์มากมายในตัวรถ การที่จะเอามาแต่เครื่องหรือเอามาแต่อุปกรณ์บางอย่างของมัน แล้วหวังว่าจะเอามา จับยัดลงไปในรถ รุ่นเก่า แล้วหวังว่าจะมันให้มันทำงานได้สมบูรณ์แบบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ หรือมันอาจจะมีของตกแต่งประเภทว่าที่มาจากจีนหรือมาจากอะไรพวกนี้ที่ทำให้มันดูคล้ายๆกับ option ของรถใหม่นะครับ แต่นี่คือบอกเลยว่าของพวกนี้เนี่ย ไอ้ reliability ไม่ดีนะ ก็คือพูดง่ายๆมันรวนมันรวนง่าย เราใส่เข้าไปเนี่ย อาจจะวันสองวันแรกเอ้ยใช้ได้เว้ยดูแบบ ไอ้สนุกสนานมีความสุข แต่แป๊บเดียวพังละแป๊บเดียวรวนละ อันเนี้ยนะครับก็คือว่าเป็นสิ่งที่ผมว่าไม่แนะนำ ให้ทำนะครับ คราวนี้ก็มาถึงข้อสามนะครับ เราต้องยอมรับว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันสั่นบ้าง มีเสียงลมเข้าบ้าง ภายในมีเสียงดังบ้าง ช่วงล่างมีเสียงบ้าง พวงมาลัยหนักบ้างนะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นจะต้องพยายามแก้นะ คือยิ่งแก้เนี่ยมันก็จะยิ่งไม่จบ ยิ่งรื้อมันก็ยิ่งเละนะครับ ของพวกนี้ คือต้องเข้าใจว่าไออุปกรณ์หลายอย่างเนี่ยไปหามาเปลี่ยนเนี่ย มันก็เปลี่ยนไม่ใช่ของใหม่ใช่ปะถึงบางอย่างเปลี่ยนของใหม่ได้ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ อาจจะหนึ่งใน ร้อยชิ้นพันชิ้นที่มันประกอบขึ้นมาเป็นเครื่องยนต์เป็นช่วงล่างเป็นอะไรพวกนี้ คือเราไม่สามารถทำให้มันเหมือนวันที่มันออกจากโรงงานมาได้นะครับคือเพราะนั้นเครื่องยนต์เนี่ยมันจะมี สั่นบ้างกระตุกบ้าง แค่ว่ามันไม่ดับหรือว่าอาจจะบางครั้งกระตุกดับแล้วสตาร์ทติดอย่างเงี้ยก็ถือว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้แล้วนะครับ คือไม่ใช่ว่าเฮ้ย ไปขับรถมาเนี่ยวิ่งมาหาพี่ครับรถมันตอนเหยียบเบรกติดไฟแดงแล้ว รอบมันตก ผมไม่ต้องการให้มันตกเลยอย่างเงี้ย พอมาถึงสภาพแบบนี้มันจะมันจะเริ่มคุยยากแล้วฮะ คือว่าโอ้โห เฮ้ยงั้นเอามาลองนี่มันตกไหมไม่ตก แต่พอเข้าไปลองเอาตกอีกแล้ว กลับมาหาอู่เอาไม่ตก เอารถกลับไปตกอีกแล้วทำไปไม่จบไม่สิ้นนะครับ มีเสียงลมมีเสียงอะไรเงี้ย ก็คือเฮ้ยบางคนก็พยายามจะไปเอานั่นเอานี่มาซีลคือยิ่งทำก็ยิ่งเลอะนะครับ คือมันมีเสียงบ้าง มีลมเข้าบ้างไม่เป็นไรนะ ถ้าแบบว่าไม่ชอบเสียงลมเลยก็ใช้วิธีไอ เปิดเครื่องเสียง มันก็หายไปแล้วนะครับ เสียงลม เราไม่ได้แบบหูดีขนาดแบบว่าเฮ้ยแยกออกเฮ้ยมีเสียงลมเข้ามานิดนึงอะไรเงี้ยมันมันมันก็เกินไปนะครับ แล้วก็ภายในมีเสียงบ้างนะ ก็คือว่าไอ้พวกอุปกรณ์ที่มันใช้ลักษณะของการกิ๊บเสียบยึดอะไรต่างๆเนี่ย มันก็มีการที่สึกหรอมีการหลวมมีการอะไรเงี้ย มันหรือบางคนก็พยายามเหมือนกันอ่ะไปเอานู่นเอานี่มายัดเพิ่ม ก็คือยิ่งทำก็ยิ่งเละนะ เหมือนกันช่วงล่างเหมือนกันพวงมาลัยเหมือนกันพวงมาลัยมันไม่ได้หนักถึงขนาดว่า ออกแรงสาวไม่ไหวเหมือนแบบเป็น รถบรรทุกอะไรอย่างนี้หรอก คือมันอาจมันมันไม่ได้เบาหวิวเหมือนไอ้รถรุ่นปัจจุบันนั้นเองนะ ก็อย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีมันต่างกันนะครับ เรื่องพวกนี้ ไม่จำเป็นต้องพยายามแก้นะครับ มันเป็นเรื่องที่เราควรจะรับได้นะ แล้วก็ข้อสี่นะครับอย่าไปคาดหวังว่าเราจะใช้งานหนักได้เหมือนรถใหม่นะ อันนี้สำคัญมากเลยคือรถพวกนี้ทำมาเนี่ยมันกึ่งๆว่ามันเป็นรถใช้วันหยุดรถขับเล่นนะถ้าจำเป็นต้องใช้งานหนักนะครับเช่นจะต้องขนของจะต้องเดินทางไกลทุกวันจะต้องไปทำงานที่มันพลาดไม่ได้อย่างเงี้ย คือ คือผมก็ได้พูดถึงว่าต้องซื้อรถป้ายแดงนะแต่ถ้าเกิดหารถที่อายุรถมือสองก็ได้ที่อายุไม่เกินสิบปีมาใช้เนี่ย มันจะใช้งานได้ดีกว่านะครับสุดท้ายข้อห้านะครับ มันเสียตรงไหนเนี่ยก็ค่อยๆซ่อมไปตามอาการเนาะ อันนี้สำคัญมากเลยอย่าเอารถไปแล้วสั่งช่างว่าเฮ้ยช่างทำให้เหมือนป้ายแดงนะ โอ้พอพูดคำนี้มาเนี่ยเรื่องมันจะยาวแล้วฮะคือเพราะจริงๆมันทำไม่ได้ไงใช่ป่ะสมมติว่าคนที่เขารับปากว่าได้ได้ได้เดี๋ยวทำให้เหมือนป้ายแดงอันเนี้ยมันจะมีทำให้เสียเงินมากนะแต่ว่าอาจจะได้สภาพรถที่มันแย่ลง นะครับ คืออะไรก็ตามเนี่ยที่มันไม่ควรแกะไม่ควรรื้อเนี่ยเราอย่าไปทำนะอย่างเข้าไปเนี่ยอยากจะลอกสีทั้งคันอ่ะคำว่าลอกทั้งคันเนี่ยตามความเข้าใจเนี่ยก็คือลอกภายนอกเนาะอย่าไปบอกเฮ้ยจะต้องลอกทั้งนอกทั้งในห้องเครื่องใต้ท้องลอกให้มันเหลือแต่เหล็กแล้วพ่นใหม่อ่ะอย่างเงี้ยบอกเลยใครรับทำเนี่ยคือ เละอ่ะ มันไม่มีทางเหมือนเดิมมันจะมีแต่แย่กว่าเดิมนะครับทำเฉพาะส่วนที่มันจำเป็นต้องทำจริงๆทำในเฉพาะส่วนที่มันเสียหายจริงๆ เพราะว่าอะไรอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเบิกใหม่ได้ทุกชิ้นกระบวนการทำมันไม่เหมือนโรงงานนะครับ คือเราอู่เนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกคนและแทบจะทุกคนแหละคงไม่ทุกคนนะอาจจะมีข้อยกเว้นบ้าง แทบจะทุกคนเนี่ยก็คือพยายามทำให้ดีที่สุดนะแต่บางทีเนี่ยมันไม่ตรงกับความคาดหวังของลูกค้าไง คือลูกค้าเนี่ยไปคาดหวังว่า จะต้องทำเหมือนออกจากโรงงานเนี่ย อันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าโรงงานเนี่ยเขาลงทุนทำไอ้เครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆเนี่ยเพื่อผลิตรถทีละเยอะๆเขาทำแม่พิมพ์ขึ้นมาเนี่ยเขาเอาไว้ทำรถเป็นพันเป็นหมื่นคันนะครับแต่ถ้าอย่างอู่เนี่ยคือผมจะทำจิ๊กเพื่อ ทำรถของลูกค้าหนึ่งคันเนี่ยมันไม่คุ้มกับ ต้นทุนที่ลงไปไงอย่างทำจิ๊กมาราคา สามสี่หมื่น บาทเนี่ย กับเพื่อจะเซ็ตประกอบงานอันนิดนึงเนี่ยซึ่งถามจริงว่าจำเป็นต้องแกะไหมไม่จำเป็นแต่แกะออกมาแล้วการประกอบคือต้องมีจิ๊กสมมุตินะลักษณะเนี้ยแล้วผมทำให้ลูกค้าเนี่ยแล้วผมคิดว่าเนี่ยอ่ะค่าจิ๊กไปละสี่หมื่นบาทครับพี่ ค่าแรงอีกค่าเสียเวลาอีกงานนี้ผมคิดไป เจ็ดหมื่น นะ อ่าลูกค้าจะ happy ไหม มันก็คงไม่ใช่ป่ะทั้งที่ว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยคนอื่นเขาถอดประกอบ อาจจะคิดค่าแรงสองร้อยนะแต่ผมบอกแล้วไงเฮ้ยประกอบอย่างนั้นมันไม่เหมือนเดิม มันไม่ได้ alignment เหมือนเดิมใช่ป่ะเพราะนั้นเนี่ยคือผมก็แนะนำว่าอันเนี้ยอย่าไปแกะดีกว่ามันไม่จำเป็นต้องแกะ มันอาจจะ การที่ ซ่อมไปเลยโดยไม่แกะเนี่ยมันอาจจะมีร่องรอยให้เห็นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย คือถ้าลูกค้ายอมรับได้เนี่ยมันก็จะ happy ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งทางอู่ทั้งส่วนของลูกค้าเนาะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับก็คือห้าข้อที่ผมนำเสนอเล่าให้ฟังนะ คือเชื่อว่าถ้าทำตามห้าข้อนี้แล้วเนี่ยก็คือเพื่อนๆจะใช้รถ RETRO ได้อย่างมีความสุขกว่าเดิมมากๆนะครับยังไงก็อย่าลืมนะถ้าไอ้รับชมแล้วถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ติดตามคลิปต่อไปของผมนะครับวันนี้เดี๋ยวมีเท่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมีเนื้อหาอะไรใหม่ก็ผมจะมานำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ